อ้าวเราอยู่กับผม Namianz คนเดิมผมกลับมาแล้วใช่ผมกลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป blue archive มาเป็นเวลาที่โคตรจะนานแต่ก็เอาเถอะเพราะยังไงตู้ festival ก็มาแล้ว 3.5 ปี ก็ถือโอกาสลงคลิปไปเลยก็แล้วกัน ใช่แล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดทั้งสองตัวละครก็คือโฮชิโนะ โอเคได้มาละโฮชิโนะแล้วก็ น้องชิโรโกะไหนนะ แป๊บนึงเราโหลดแป๊บใช่นี่ไงมาละ แล้วผมก็เตรียมเพชรมาประมาณ 35,000 ถึงมันจะไม่พอสำหรับการันตี2ตู้แต่ว่า ผมมั่นใจตัวเองครับว่าดวงผมนั้นโคตรจะดีและอโลน่าก็คงจะไม่ กินเพชรผมมากขนาดนั้นใช่ โอเคไปกันเลย Let's go 1,200แรกปะขอแบบ10 โลได้เลยอะไรเงี้ยคอนเทนต์ไป มาแล้วมาแล้ว เย้สุ่มได้แล้ว โลน่า โอเคครับครั้งแรกแม่งเกลือเสมอแหละ ผมจะเซ็นมั่วๆไป ผมไม่หวังอะไรจากโลนี้อยู่แล้ว เห็นไหมผมบอกแล้ว แต่นั้นเราก็ไม่เกลือที่สุด เพราะว่าเรามีเหลืองเยอะใช่เรามีตัว2ดาวเยอะอยู่
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ถือว่าเปิดมาได้ดี ไปต่ออีกโลแต่ว่ารอโหลดแป๊บ อุ้ยมูสกิ แล้วก็ โคยาชิใช่มูโมอิ ไป ต่อ อีกสัก10 โลต่อไป ขอได้ไหมขอแบบออกได้ไหมออกโลเนี่ยนะขอ โอ้ยบลูให้ตายเถอะ คือถ้าเกิดผมอยากได้2ตัวละครเนี่ยชิโรโกะต้องออกมาก่อนที่จะการันตีตู้เพราะไม่งั้นเนี่ย
別に協力するつもりは。
คือเพชรแม่งไม่พอแม่งไม่ได้2ตัวแน่ๆแล้วแม่งเบต้า2อ่ะ
試練が
บ้าหรือเปล่า
苦難に負けそうな時、
มา ต่ออีก10
私が一緒に立ち上がってあげましょう。
ผมมั่นใจว่าตู้ 3.5 ปีจะไม่แกล้งผม ผมมั่นใจแบบนั้นอโรน่าขอ3 โลได้ละเชื่อผมโอ้ยแม่งไม่ได้วะ ฟึบ นี่ ไปต่อ อีกสักหน่อยอีกสักเล็ก
黒見セリカよ。
เปิดมาได้เซริกะ
とくけど、私が一緒になる以上、
ต่อ
真面目にやってよね。
ผมบอกเลยว่าผมเป็นประเภทเปิดเร็วมาก แล้วคลิปมันก็จะสั้นเนี่ย <laughs> โอ้ยเหี้ย เอ้ยเกิน3.5เอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ย2ตัว บ้าจัด ได้แล้วเหรอ เร็วเกิน
アビドスの砂王
เย้ได้แล้วที่เราพูดเลย เย้อาโรน่าใจดีอาโรน่าใจดีเลยวันนี้ เย้อาโรน่าใจดีมาก
小さいからってなめないで。
และครั้งนี้ผมไม่มีสินบนครับผม
将来性はものすっごいんだから。
ไม่มีนมสตรอเบอรี่ในตู้แต่ว่า น้องเขาก็เอามาให้เห็นไหมแม่งโคตรดี ขออีกตัวไอ้เหี้ยเลยรุดเลด <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราวากาโมเหรอ เหี้ย
ようやく見つけました。もう逃がしません。
วากาโบ โอ้ยเหี้ยสองตัว ไอ้สัตว์บ้าจัด
私のおそば
โอ้ my god ดามีเนี่ยมีวากาโมแล้วเย้
離れない。
โอเคต่อตู้โฮชิโนะ ผมจะเปิดเอาตรงไหมถึงได้โฮชิโนะอ่ะผมก็จะเปิดจนการันตีเว้ยแล้วผมจะพิจารณาอีกทีว่าผมจะแลกใคร ใช่ต่อ เพชรฟ้าเรายังเหลือเพราะอาโรน่าใจดีกับเรามากวันนี้อาโรน่าเข้าใจดี โอเคเหมือนจะไม่ใจดีละไอ้เหี้ย อาโรน่าแม่งไม่ใจดีละนี่ฉีด โอเคไม่ใจดีจริงด้วยเกลือ แต่เราไม่เกลือสุดเรามีทอง2อัน
必要なら私に任せてください。
โอเค ต่อ เพชรเรายังเหลืออยู่แสดงว่าเรายังมีโอกาสอยู่เว้ยสำหรับโฮชิโนะ ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมได้ละไอ้เหี้ยได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยดวงดีเห็นไหมคนดูมึงนะเดี๋ยวจะเขียนโฮชิโนะโฮเขียนลุงโฮเฉยกัน โฮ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  นี่ ลุงโฮต้องมาแล้วเว้ยสูตรเนี่ยสูตรเห็นไหมคนดูสูตร
説明や解説が必要
คือมันจะมาหนึ่งตัวเว้ยสูตรอะ
私に任せてください。
เพราะเรากด skip ปุ๊บลุงโฮมาปั๊บเลยคุณเชื่อผมปะ คุณดู กูรุเลต <laughs> วายอิจิกะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นตามสูตรดิมันไม่ตามสูตรเหรอ อารุณาขออีกหนึ่งโอเคอารุณาไม่ให้โอกาสกูอีก นี่ไอ้เหี้ยอารุณาไม่ให้โอกาสจริง ต่อ
の中の物語のように
โลนี้เกลือ70แล้ว70แล้ว
物語が始まります。
ต่อ เรายังเหลืออยู่เยอะมากๆเพชรยังเหลือเปิดได้ทั้งวัน วันนี้อารมณ์ดีแล้วได้ เราคือตอนนี้เราการันตีแล้วไงว่าเราได้2ตัวเพราะนั้นยิ้มได้ยิ้มแบบดีมากลูก35 ปีต้องแบบนี้แหละใช่ไหม สำหรับใครก็ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับใครที่ไม่ได้แต่นั่นไม่ใช่ผม
自警団任務の延長ですね。
ผมได้ฮ่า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 
トリニティの安全のためなら
เบต้า2 ตัวแล้วหักกันแล้วเว้ยเย้
いくらでも協力します。
มา ต่อไปเรื่อยๆยัง ไม่โผล่ ทำไมลุงโฮเล่นตัวจังอะ ไอ้เหี้ยชิโรโกะแม่งโผล่อย่างไว ไอ้เหี้ยกูใช่คนไทยวะกูพูดไทยไม่ชัดเนี่ยไอ้เหี้ย
私が来ても
ช่างเถอะ
よかったんでしょうか。邪魔だと
ต่อ ไปเรื่อยไปเรื่อย
いつでも
อีก 10อีก10
おっしゃってください。
เราไม่ได้จริงเฮ้ย แย่แล้วไม่ได้จริง ไอ้เหี้ยอาโรน่าใจเย็นอาโรน่า
ゲヘナ学園
คือการันตีแหละใช่ไหมคือแบบต้องการให้การันตีใช่ไหมคือเพชรกูเหลือเยอะแหละใช่ไหม
ジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไอ้เหี้ยการันตี ไอ้เหี้ยการันตีปะ ไอ้เหี้ยการันตีปะ ไอ้เหี้ย การันตีโน เปิดไปเรื่อย
ついに
โอ้ยมูสกิ
じゃーん、
มูสกิ2ตัว
登場。さあ、
จ้าจ้า
これから楽しく遊ぼう。
先生。
สองตัวเลยกูไปต่ออีกรอบ ขอเหอะไอ้เหี้ยขอเหอะกูขี้เกียจเปิดแล้วเนี่ยมาแล้ว คราวนี้ไม่หลุดแล้วคุณเชื่อไหมมันไม่หลุดแล้วเว้ยเดี๋ยวผม ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเขียนชื่อตัวละครอีกวะ ผมเขียนภาษาโฮ ชิ โนะ โฮชิโนะ คราวนี้อยู่กลางด้วย
ご主人様と一緒に
เฮ้ยแต่ผมว่ายังไงก็ได้วะ
楽しい一日を始めちゃおう。
มันคงไม่หลุดสองรอบหรอกไอ้เหี้ยมันน่าเกลียดเกินใช่ปะ ได้แล้วเนี่ยชิว เฮ้ฮะ ไอ้เหี้ยน้องเขามาไงอ่ะ
へへ、なんだかんだで来てしまいました。
โยริมาไงหนูมาไง
からも辛いですよね。
แต่ไม่เป็นไรครับน้องน่ารัก
ね。
แล้วผมก็ รู้ไหมคือผมข้ามตู้น้องอ่ะเพราะว่าผมแม่ง
それが人生のようです。
ไม่เปิดน้องอ่ะมารอแบบดูเลทเอาอ่ะ
仕方ないですね。
เฮียแล้วเกมแม่งดูเลทให้กูเฮียดีใจ
しおりです。
กูรักเกมนี้
よろしくお願い
เฮีย
いたし。
มา 3.5 ปีคืออั้นมานานอ่ะไม่ได้เปิดอ่ะแล้วคือจะได้ตัวที่อยากได้ทั้งหมดอ่ะเฮียโคตรเจ๋งอ่ะ ต่อ ไปเรื่อย เกมที่เรารักและเกมที่รักเรา
自警団任務の延長ですね。
ใช่
トリニティの安全のためなら
ต่อไปเรื่อย
いくらでも協力します。
เพชรผมเยอะมากครับผมเก็บมาหลายเดือนอยู่ เห็นไหมมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว เชื่อไหมว่าหลุดอ่ะคราวนี้ผมบอกเลยว่าหลุดอ่ะเชื่อไหมว่าหลุด แล้วมันจะได้อ่ะถ้าเกิดกูบอกหลุดจะได้อ่ะ skip ด้วยอ่ะเชื่อถ้าเกิดกูบอกหลุดจะได้อ่ะ <laughs> มีหนึ่งตัวมาตามสูตรอันนี้ตามสูตรนะ มารีได้โปรดไว้พ้นให้ผมด้วย
よろしくお願いします。
ผมจะสวดภาวนาแก่พระแม่มารี ไป ได้เลย What the fuck bro ไอ้เหี้ยกูข้ามตู้นี้เพื่อมารอหลุดเหรียญเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
の季節、
<laughs> เราได้เอ้ย
美食の祭典。
เกมรักเรา
この絶好の機会、堪能するより他ありませんわ。
เกมรักเรา เหี้ยเกมที่เรารักและเกมที่รักเราสัตว์อาโรน่าขออีกสักอันโอเคไม่ให้ไม่เป็นไรไม่โกรธไม่โกรธวันนี้โคตร ไอ้เหี้ยแล้วเขาให้อีกว่ะไอ้เหี้ยแล้วสองตัว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ช่วยด้วย
私がすぐに駆けつけますよ。
แล้วชิโรโกะมาตู้ โอ้ bro what the fuck ชิโรโกะมาตู้โฮชิโนะ แล้วคือได้ตัวโอ้โหสองตัวแล้วชิโรโกะโหด รถเข็นจังก็โหดใช่ผมขอโทษแต่ผมลืมชื่อไอ้เหี้ย main ของข้ากูแน่แต่ช่างเถอะไม่เป็นไร อีก50โลสุดท้ายคุณ มาดูกันว่าอาราจังจะให้ผมหลุด rate ไปเรื่อยไหมแต่ว่าดูทรงแม่งใช่ว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งได้อีกแล้วไอ้สัตว์30โลติดทอง30โลติดว่ะ เอาเรื่องจัด โห โหต้องมาละ เกมที่รักเราไอ้เหี้ยเรามาโลแรกด้วยสัตว์ไม่ให้กูลุ้นเลย ได้เลย ฮะ What the ฮิฟูฮิฟูมิฮิฟูมิ
相変わらず地味めな私ですが、
ไดซึกิฮิฟูฮิฟูมิฮิฟูมิ
よろしくお願いします。
เฮียผมจะมีรถถังผมมีรถถังครบแล้วในดี ฮิฟูมิขี่รถถังโอ้
本の中 の物語のように、
my god สุดยอด
私たちの物語が始まります。
ไอ้เฮียแล้วมันออกมาดีหมดเลยไอ้เฮียเปิดกาชาครั้งนี้แม่งดีมากไอ้สัตว์เอาแล้วน่ารักกูชิบหายอ่ะ โอ้ my god ทุกคนแม่งอิจฉากู ไอ้เหี้ย ติดดีกว่า มัน ไอ้เหี้ยให้กูจุกเกินกูจุกแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว นี่อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันจะเขียนอะไรก็เลยเขียนเป็น3อันไป ประมาณ3ดาวอะไรเงี้ย
自警団任務の延長ですね。
แต่ก็มาแต่ก็หลุดเชื่อผมไหมมันหลุดอ่ะมันหลุดเนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่หลุดละโอเคไม่หลุดละไม่หลุดละอูเฮเฮอูเฮเฮมาแล้วนี่ลุงอบิดอส
ああ、大ごとに
คุณดูผม
ね。
ไม่การันตีสักตู้ได้ตัวทุกตัวที่อยากได้โอ้ my god โต it's very cool bro เรามาไกลเกินจะถอยกลับแล้วเว้ย มันไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ผมจะเอาลุงโฮอีกตัวครับผมจะเอาลุงโฮอีกตัวผมผสมตัวนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าชิโรโกะเราได้มา2ตัวแล้วใช่ปะ เพราะนั้นชิโร่2ตัวลุงโฮต้องการอีก1เว้ย ไปต่อลุงโฮ โฮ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 เรามาไกลจัดไงเราถอยไม่ได้แล้ว เราไม่สนแล้วเราไปเรื่อยๆเราชิลเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมาแล้ว
団任務の
สมบัติวันพีซอยู่กับเรา
トリニティ安全のためなら
ไอ้เหี้ยใครเปิดมามันก็อิจฉาตอนนี้
協力します。
80มา อีกแค่ไม่กี่โลสุดท้าย ผมไม่หวังอะไรละผมแบบ mission complete สำเร็จรู้เรื่อง
美食研究会のあかりです。
ไอ้เหี้ยเลย
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
ฮาคาริ โลสุดท้ายคุณว่าทองปะผมว่าไม่ <laughs> ผมว่าไม่หรอกไอ้เหี้ยมันแจกกูเยอะละมันไม่ให้กูทองอีกหรอกไอ้สัตว์ เห็นไหมเราหน้าจังไม่ให้ละเราหน้าจังแม่งงกละ แม่งโนไม่ให้ละนี่ฮะ นี่ขีดขีดขีด แล้วแม่งให้ไง แล้วแม่งให้ไง ตัวอะไรมาโหโหไหม แล้วบีสองเหรอ โอ้ my god โต
ラビット2作戦準備完了。
ไอ้เฮียซากิ
海とはいえ警戒任務は怠らないぞ。
เฮียเมียตัวคิ้วๆสัตว์ ตัวที่ข้ามตู้มานี่คือมาหาหมดเลยนะ
された方はいらっしゃいますか？
ไอ้เฮียเกมแม่งโคตรรักกูอะ
私がすぐにますよ。
รักขนาดนี้ไม่รู้จะรักไงแล้วไอ้เหี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแลกโฮชิโนะมาแล้วกันครับอีกหนึ่งอันเพราะว่าชิโรโกะเธอหรือผมมีแล้ว เพราะนั้นก็ เอาอีกอันแล้วกันนะครับ มาครับลุงโฮ ผมอัญเชิญลุงโฮอีกรอบ
いやー。
ย่า ใช่ไหมย่า เย่ อิจฉาฉันสิ โอเค ผมมาสุ่มแค่นี้แหละ เพื่อมาอวดดวงพวกคุณเฉยๆไม่มีอะไรมาก คุณก็รู้ว่าไอ้เจ้าของช่องนี้แม่งดวงดีชิบหายอยู่แล้วเฮียแม่งคนอื่นแม่งเปิดกันแบบ การันตีการันตีการันตีช่องนี้แม่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่มันต้องการเว้ยเพราะว่าเอาน่ารักมันมาก โอเค ผมไปละบ๊ายบายถึงจะแม้จะมาแป๊บแค่แป๊บเดียวแต่ว่า เราก็มานะ ใช่เรามา โอเค ไปละบ๊ายบาย